พร้อม5 4 3 2 1ไป Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ผ่านหลังผ่านหลัง
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
ไม่เห็น
Happy birthday to you.
น้องเดี๋ยววางเฟรมใหม่เมื่อกี้มันบังเฟรม
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
การกล้วยแล้วยังการกล้วยแล้ว
Cherry.
จบยัง
มันจะเอาแบบหนังจีนไม่ได้
เป็นบ้า
ได้จะแนะนำแถลงข่าวในเรื่องคลิปที่ผ่านไปไหมคะ
อ๋อคือ
มันเป็นไรครับ
เปล่าค่ะที่
มันเป็นไรครับ
ผ่านมาคือ
มาสัมภาษณ์อยู่นี่ครับ
ที่คลิปหลุดนะคะ คือเชอรี่กูไม่ได้ตั้งใจนะเว้ยคือ กูไม่ได้ตั้งใจจริงๆ คือพวกกูแค่เผลอกดปุ่มอะ ปุ่ม F
เจ๋งว่ะ
โอเคปะ พวกกูบ้านะบ้าจริงๆพวกพี่เขาก็บ้าด้วย
ไม่ได้บ้าพี่
แล้วพี่ทำอะไรอ่ะเนี่ย
พี่ทำเสียงครับ
ทำเสียงอ๋อโอเค
ทำเสียงเป็นอย่างเดียวเหรอ
เสียงเสีย